ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับมื้อนี้ก็เข้ามา อีกเช้าหนึ่งครับ ที่มาหา เจ้าสี่ขานี่นะครับ เห็นหมาปุ๊บนี่พุ่นมาถา มาถาถาสวัสดีครับดีค่ะก่อนเร็ว ดีค่ะ มาถาแต่เช้าบ่ได้ครับนี่ถาอยู่ทาง ว่าแต่เห็นเห็นว่าแลนแตกกันมาโลด กับบางไปเนี่ยแหละครับ ก็มีผู้เพิ่นเอา ไปเลี้ยงแหน่ก็มีอยู่ครับก็เหลืออยู่ ซ้ำนี่แหละครับนี่ ซ้ำนี่แหละครับ เหลือจะนี่มานี่สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ย สวัสดีครับ อยู่เด้อ ครับไป พาพี่พาน้อง ไปให้อาหารเพิ่นคือเก่าล่ะครับ เพราะว่า สู้เศร้าก็ สิเป็นจังซี่แหละครับสิได้มาหาเพิ่นซะก่อน แล้วเขาให้น้ำเพิ่นซะก่อนจะค่อยเดี๋ยวออกไปทางอื่นนะครับ ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับเริ่มใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว ดื้อแล้วครับ เริ่มดื้อแล้ว นี่แหละมีแต่ผู้ออกยากๆตัวออกยากๆแน่นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่นานี่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วที่ล่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน ไป ไปครับ ก็ได้ปลากระป๋อง กับเขาวคือเก่าแหละครับ มาให้เพิ่น เอาหัวอาหารเอามาให้เพิ่นก็ บ่กินกัน คือสิกินบ่เป็นเนาะครับเบิ่งทรง ก็ได้หาเขาวนะครับ ซื้อเขาวซื้อหยังน่ะมาหุงให้เพิ่นซะก่อน คิดว่าเพิ่นก็สิบ่กินหรอกครับเบิ่งก็เหลือเต็มอยู่ อ่า วันนี้ ฟ้าครึ้มแน่นะครับนี่มื้อนี้ เฮ้ย รอรออาหาร รออาหารแล้ว อาหารมาแล้ว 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 อาหารมาแล้วฮะ ครับ สวัสดีครับ เขามาเอาเขาให้คือเก่าแล้วครับพาพี่พาน้องมา ให้ ก็ได้ข้าวสวยครับปลากระป๋องแล้วครับ อาหารหลักเพิ่น อาหารที่หาง่ายๆเนี่ย ไอ อาหารเม็ดเพิ่นก็บ่กินกันนะครับ ก็ถิ่มไว้ซื่อซื้อมาก็ถิ่มไว้ซื่อ ก็เสียดาย ผสมหั่นผสมผสมปลากระป๋องผสมหยังก็บ่กินนะครับ เพิ่นก็สิบ่ บ่มักปานใดล่ะมั้งผมว่า นั่งทากันสลอเยอะเลยครับนี่ <laughs> ดีใจหลายเรียนเขามาหาหลวครับวัดแต่เขามานี่ได้ยินเสียงรถนี่จำได้เลยครับนี่ ซ้ำนี่ก็ได้ หิวแล้วบ่ หิวไป หิวแล้วเหรอเออ ขาวเอ้ยขาว ขาวเอ้ยหิวแล้วบ่หิวแล้วไป หิวแล้วบ่ หิวแล้วยังฮะ หิวหรือยังเมาเมาเมาเอ้ย เมา โอ้ยขอแล้วครับ <laughs> เตรียมจานไว้ให้แล้ว เตรียมจานแล้วบ่เตรียมจานแล้วเอ้ยเอาเอา มามามา หิวแล้ว เอา เอาเด้อ เอาเฮ้ยรัดรัดรัด มาเพ่มาเพ่มาเพ่ พี่พี่เร็วเร็วเร็ว พี่รอด เร็วเร็วเร็ว เนี่ยไปใส่นั่นน่ะอย่าไปแย่งเขา ไว้ดีนะเห็นมันกินคนเดียว เดี๋ยวก็มากินละเมา บ่กินไม่นะอีหันไม่หันไม่หันอ่ะนั่นน่ะ มาแม่ยิ้มแล้วบ่ บอกมามาเอาเอา แน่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 เบิ้ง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  เป็นให้แท้ เฮ้ยดำเนี่ย ไม่กินของหมูวนไปนั่งอ่ะกินผู้เดียวมั้งนั่น เอ้ย นี่นี่นี่กินน้ำเขานี่ อืมกินนี่น้ำหมกหน่อย อย่าไปไกลมัน บ้าหิวแล้ว ครับเอ้ยขาหมูดีใช่ได้นั่นดำๆนางดำๆนั่นไปก็แย่งหมูอีกได้บาน เฮ้ย ขาเต็มหมูครับนี่ เอาเอากินแล้ว ครับสู้เศร้าภารกิจหลัก กลายเป็นภารกิจหลักกันแล้วครับ ว่าได้เบิ้งแล้วก็ก็เบิ้งเพิ่นไป เรื่อยๆนะครับ จึงกว่าสิมี ผู้ใหญ่ใจดีมารับไปเลี้ยงจังซี่นะครับ ก็คงสิเบาไปแล้วล่ะครับ น่าสิเหลือซ้ำนี้ล่ะเบิ่งทรง กับมือนั่นก็ น้องก็เอาไปละตัวตัวนึง ครับก็เหลือซ้ำนี้ล่ะเดี๋ยวเบิ่งก็แม่เพิ่นแม่เพิ่นจักไปทางใด เว้นอยู่หรืออยู่จะลูกนะครับ แม่อาจจะไปเลาะหากินนั่นกินนี่ของเขากับบ่ฮู้คือกันล่ะครับเพราะว่ามันเป็นหมาจรเนาะ วงจรชีวิตมันเป็นแนวนั้น ครับ บ่คือนางเมาคักแท้ฮะอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ อ่ะ ฮะ เมาหม้อใช่เนาะบาด ฮะ ขาเทโมขี้เด้อนี่ขี้เด้อนี่ฮะ ขี้เด้อเอ้ย ขาเทโม มานี่เร็วเร็วกินกินนี่ก่อนแล้วกันมานี่ ครับผม คลิปนี้ก็ กับพาพี่พาน้องมา เอาเขาเอาน้ำมาให้ สีขาคือเก่าล่ะครับแกงสีขา กำลังใหญ่ล่ะครับ คลิปก่อนๆก็สิเห็นแล้วนะครับการ ว่าเพิ่นเติบโตมา ปานไหนแล้วครับตั้งแต่น้อยๆเท่าใหญ่ ตั้งแต่บ่ทันได้มื่นตานะครับตัวนี้แหละครับนี่ <laughs> ครับเดี๋ยวดูแลแล้วครับบ่อยาก สิปล่อยเพิ่นไว้นะครับก็ หาได้ อาหารส่ำใดก็เอามาให้เพิ่นล่ะครับให้เพิ่นได้กินได้อยาก แล้วเพิ่น หาบ่ได้ ก็ได้เข้ามาหาเพิ่นซุเช้าแล้วครับ บางเช้าก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่งก็ บ่ค่อยมีเวลาปานใดครับ มันก็ใหญ่เพิ่นก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับนี่ ครับ ก็ขอบคุณ กำลังใจนะครับ จากพี่จากน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การ ให้กำลังใจ สนับสนุนบ่าวการนะครับ บ่าวการก็บ่มีหยังหลายหรอกครับก็ให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ทุกๆทุกท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปลอดโรคปลอดภัย มีเงินมีทองร่ำร่ำรวยๆสุขุสุขคนนะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปสวัสดีสวัสดีนะสวัสดีครับสวัสดีนะครับ